สวัสดีจ้าเด็กๆที่น่ารักและคิดถึงของครูปุ๊ก ช่วงที่ปิดเทอมเด็กๆทำอะไรบ้างคะนอกจากเรียนออนไลน์กับคุณครูแล้วเด็กๆได้ทำอะไรเป็นกิจกรรมพิเศษกับคุณพ่อคุณแม่ที่บ้านหรือเปล่าคะเอ๊ะ หรือว่าเรียนทำอาหารทำขนมต่างๆกับคุณแม่คะหรือว่าช่วยคุณพ่อปลูกต้นไม้รดน้ำใส่ปุ๋ยพรวนดินจนต้นไม้จากต้นเล็กๆเป็นต้นใหญ่ หรือว่าช่วยคุณพ่อล้างรถคะ งานใหญ่นะเนี่ยครูปุ๊กอยากเห็นภาพกิจกรรมที่น่ารักและอบอุ่นของเด็กๆทำกิจกรรมกับคุณพ่อคุณแม่มากๆเลยค่ะเด็กๆถ่ายรูปมาโชว์เพื่อนๆและคุณครูตอนเปิดเรียนด้วยนะคะเด็กๆแต่วันนี้นะคะครูปุ๊กมีปริศนาคำทายมาถามเด็กๆค่ะเด็กๆตั้งใจฟังให้ดีนะคะว่าครูปุ๊กจะถามอะไร ตัวฉันคือใคร ตัวใหญ่สี่ขา เลี้ยงไว้ไถนาหนูจ๋าลองทาย เด็กๆทายสิคะว่าเขาคือตัวอะไรคะ ควายเหรอคะถูกต้องค่ะ เก่งมากๆเลยค่ะเด็กๆเด็กๆใครเคยเห็นควายตัวจริงบ้างคะ โอ้ มีทั้งบางคนเคยเห็นบางคน ไม่เคยเห็นเหรอคะ เคยเห็นที่ไหนคะที่หนูเคยเห็นเห็นที่ไหนคะเคยเห็นที่ทุ่งนา บ้านคุณยายใช่ไหมคะเก่งอีกแล้วค่ะแสดงว่าเด็กๆตั้งใจฟังถามปุ๊บตอบปั๊บ เอารางวัลเป็นนิทานเกี่ยวกับเจ้าควายมาเล่าให้เด็กๆฟังไปฟังกันเลยนะคะ นิทานเรื่องควายอดทน เจ้าทุยเป็นควายแก่ที่ถูกใช้แรงงานมาหลายปี เจ้าทุยถูกใช้ลากเกวียนไถนาตั้งแต่เริ่มเป็นหนุ่มจนกระทั่งแก่ เจ้าทุยชอบกินหญ้าเป็นอาหาร อุจจาระของเจ้าทุยนะใช้เป็นปุ๋ยใส่ต้นไม้ ทำให้ต้นไม้เจริญงอกงามเมื่อเจ้าทุยแก่และตายไป เนื้อของเจ้าทุยก็นำมาเป็นอาหารของคน เจ้าทุยให้ประโยชน์ต่อมนุษย์นี่มากมายเหลือเกิน มันทำงานโดยไม่เคยบ่น เจ้าทุย ได้ชื่อว่าเป็นควายที่อดทนที่สุด จากนิทานกล่าวถึงอะไรคะเด็กๆควายถูกต้องค่ะควายชอบกินอะไรเป็นอาหารคะ หญ้า ใช่เลยค่ะ ควายมีประโยชน์อย่างไรคะ ใช้ลากเกวียน ใช้ไถนา ใช่อีกแล้วค่ะเด็กๆ เก่งอีกแล้วนะเนี่ย เด็กๆสุดยอดเลยค่ะ แล้วอุจจาระของควายล่ะคะ มีประโยชน์อย่างไรคะ ใช้เป็นปุ๋ย ใส่ต้นไม้ ทำให้ต้นไม้เจริญงอกงาม แล้วเนื้อของเจ้าควายล่ะคะ มีประโยชน์อย่างไรคะเด็กๆ ใช้เป็นอาหารของคนเหรอคะ สุดยอด เด็กๆสามารถจดจำนิทานของครูปุ๊ก แล้วมาตอบคำถามของครูปุ๊กได้ สุดยอด เก่งมากๆเลยค่ะ เด็กๆได้รู้จักรูปร่างและประโยชน์ของควายแล้วใช่ไหมคะ เด็กๆขาคำว่าควายเขียนแบบนี้นะคะ ไหนลองบอกครูปุ๊กสิคะ ว่าคำว่าควายมีพยัญชนะอะไรบ้าง คอควาย วอแหวน แล้วตัวต่อไปล่ะคะ ยอยักษ์ นั่นเอง เก่งมากๆเลยค่ะ เด็กๆคะวันนี้เราจะมาเรียนรู้พยัญชนะคอควายกันค่ะ เด็กๆพูดออกเสียงตามคุณครูนะคะ คอ อ่านออกเสียงว่า คอ อีกครั้งค่ะ คอ อ่านออกเสียงว่า คอ และยังมีคำที่อ่านออกเสียง คอ อีกมากมายเลยค่ะ เช่น คอคอ เด็กๆมีคอไหมคะ คอคาง จับคางตัวเองค่ะ คอคิ้ว เด็กๆมีคิ้วสองข้าง คอแคน แคนก็คือเครื่องดนตรีของภาคอีสาน คอแคบ แคบก็คือช่องเล็กๆ เดินไปก็ชนกันค่ะ คอคอก คอกก็คือที่อยู่ของวัว ของควาย หรือหมานั่นเองค่ะ เด็กๆรู้จักพยัญชนะคอควาย และคำที่อ่านออกเสียงคอ กันแล้วใช่ไหมคะ ต่อไปเรามารู้จักวิธีการเขียนพยัญชนะคอควายกันค่ะ เด็กๆพร้อมแล้วชูนิ้วชี้ แล้วเตรียมลากนิ้วตามเส้นสีแดงกลางอากาศกันค่ะ เรามาเริ่มกันเลยนะคะ ม้วนหัวกลม ลากลงมา ลากตรงขึ้นไป แล้วโค้งเป็นหลังคา และลากตรงลงมา ทำได้ไหมคะเด็กๆ เดี๋ยวเรามาฝึกเขียนกันอีกครั้งนะคะ ม้วนหัวกลม ลากลงมา ลากตรงขึ้นไป แล้วโค้งเป็นหลังคา และลากตรงลงมา ทำได้แล้วใช่ไหมคะเด็กๆ เก่งมากเลยค่ะ วันนี้เด็กๆเก่งมากๆเลย สามารถเรียนรู้พยัญชนะคอควาย โดยการอ่านออกเสียงพยัญชนะคอควาย และคำอื่นๆที่ออกเสียงคอ เช่น คอคาง คอคิ้ว คอคอ และเรียนรู้การเขียนพยัญชนะคอควาย เอาละค่ะเด็กๆ เมื่อฝึกลีลามือเสร็จแล้ว ครูปุ๊กมีแบบฝึกง่ายๆมาฝากเด็กๆ เหมือนเดิมค่ะ เป็นแบบฝึกหัดคัดเขียนพยัญชนะไทย แบบหัวกลม ตัวกลม เล่มนี้นะคะ ให้เด็กๆเปิดไปที่หน้าเจ็ดค่ะ เด็กๆเห็นอะไรคะ พยัญชนะตัวอะไรกันคะ พยัญชนะคอควาย เด็กๆเขียนตามรอยปะ เขียนให้ตรงรอยนะคะ เพื่อเป็นการพัฒนากล้ามเนื้อมัดเล็กของพวกหนูๆนะคะ ให้แข็งแรง และระบายสีภาพให้สวยงามด้วยนะคะ เป็นอย่างไรบ้างคะเด็กๆ วันนี้ได้เรียนรู้พยัญชนะคอควายกันไปแล้ว ไม่ยากเลยใช่ไหมคะ อย่าลืมถ่ายรูปแบบฝึกหัดที่คัดตามรอยปะพยัญชนะคอควาย เมื่อคัดเสร็จแล้วนะคะ ส่งกลับมาให้คุณครูได้ตรวจดูด้วยนะคะ วันนี้หมดเวลาอีกแล้วค่ะเด็กๆ ไม่อยากไปเลย อยากอยู่กับเด็กให้นานๆกว่านี้สักหน่อยอะค่ะ ไม่เป็นไรนะคะ ไว้พบกันใหม่คลิปหน้านะคะ ขอสัญญานะคะว่าความสนุกนะคะ จะเพิ่มมากขึ้นนะจ๊ะ และความรักความห่วงใยก็เพิ่มมากขึ้นเช่นกันค่ะเด็กๆ เด็กๆดูแลรักษาสุขภาพร่างกายด้วยนะจ๊ะ รักนะจ๊ะ บ๊ายบาย